แต่ อันนี้ของลูกค้าไปกองสามบานะคะ นิมิตเอ้ยนิมิตใหม่ อันเดียวกันไหม
ใช่ที่เดิม
อันเดียวกันเหรอนิมิตใหม่
ใช่ นั่นแหละ
คุณเลิงคุณเลิง คุณเลิงดูอยู่ไหมคะเออ ไม่ให้นั่งถ่ายตั้งนานแล้วอ่ะ
สวยๆเลยครับ
อะไรสวยเปลือกเหรอ
ทุเรียนครับ เอ้ย มีติดลาดำลาลังมดนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เหรอ
เอ่อ ป้ายครับเบาๆหน่อยนะครับ ป้าย โอ้โห
ยังยังยัง
เอาเหรอครับโอเคครับผม ผมเห็นมันแลบเนื้อเหลืองๆตรงนั้นเนี่ยครับผมเลยหู
ต้องแปะบอกลูกค้าไหมไหนกรอบนอกไหนไหนกรอบหวาน ลูกค้าสั่งไหมลูก
เดี๋ยวให้ลูก เดี๋ยวให้ลูกค้าแตะเอาเองครับ
โอ้ โอ้เขาเปิดโทรศัพท์ทำไมเขาได้ออเดอร์เยอะจัง
อ๋อก็เหมือนผมนั่นแหละ
นะ
ไม่เหมือนลูกซ้ายเจ้าหรอก
ไหนกรอบหวาน
อ๋อ สวยๆเลยครับผม ใหญ่กว่าแขนแม่ค้าอีกแล้ว วันนี้มีแต่อย่างนี้นะครับผม
มีแบบนี้เลยทุกวัน
มีแบบนี้นะครับทุกวันเลยครับ โอ้โห อ่า โอเค แจม
สวยมากของคุณเลิงของคุณเลิงของสามบานะคะ โอ
อื้
ย
ม
กำบ่หุ่มพี่น้องง่ายๆไร ชาวแท็กก็มา เปลือกเปลือก แล้วแต่จะคิดชีวิตเป็นของท่าน
ได้ครับมีเหนือมีหนามีบางครับผม
<laughs> เปลือกหน่อยเปลือกหน่อย
มีหนา มีบางครับ เราไม่ใช่คนสร้างทุเรียนครับผม ทุเรียนมาจากธรรมชาตินะครับ มีลูกหนา มีลูกบางครับผม ผัดกันไปครับผม
ทุเรียนน้ำใช่แมว
ทุเรียนไม่ใช่ส้ม ไม่ใช่มังคุด ไม่ใช่เงาะครับผม
หนูเรียกแอปด้วยนะลูกพอดีมอไซค์มาถึงก็เสร็จพอดีไม่ได้ปอกนาน
ได้ครับ
บอกวิดีโอ
ตอบแทนครับ
โอ
โอ้โห
้
ลูกละกล่องอีกแล้ว เอ้ย ลูกละสองกล่องอีกแล้วนะครับ ลูกละสองกล่องอีกแล้วนะครับผม สวยๆเลยครับ
เออเอาเด้อท่านพี่ ฮะออกมาจับโทรศัพท์แล้วก็มากับดวงบอก แอดมินมาแล้วมาเลยมาเลยแอดมาแล้ว
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งเจ้ามาให้ฉัน
มางามแต่ปะค่ะ งามมาปะค่ะ
สุดยอดเลยครับ
สวยมากเลยทุกคน อันนี้ของคุณเลิงนะคะคุณเลิงคลองสามบานะรอรับสายจากพี่ไรเดอร์ด้วยนะคะ ค้ากรอบมาสองลูกก็ลูกกรอบนอกนุ่มในหนึ่งลูกแล้วก็กรอบหวานเหรอ
ใช่ครับ
ลูกนี้น่าจะเป็นกรอบหวานนะ
ครับ
กรอบหวานนี่คือกรอบนอกกรอบในนะบอกลูกค้าด้วย
ครับ ครับ ให้ผมชิมให้ลูกค้าเหรอครับ
อืมไม่ต้องชิมหรอก ค้าดูไลฟ์อยู่
โอเคครับ นึกว่าจะให้ชิมแทน
ปอกกินเลยอยากกินไหนก็ปอกกินเลยพ่อค้า
นึกว่าจะให้ชิมแทนลูกค้าไง้
โอ สวยมากเลยขอภาพนิ่งหน่อยได้ไหมพ่อค้า
ห้าหกเจ็ด
พ่อค้าไม่ตอบเลยได้ไม่ได้
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
สวยมากเลยทุกคนอันนี้ลูกเดียวนะคะลูกเดียวนะคะโอ้ย
โอเค
อันนี้ปอกต่อเลยไหม
แล้วแต่ลงก่อนไหมหรือว่าปอกต่อ
อ้าวแม่ตามหนูหนูตามใคร
มันห้านาทีแล้วเปลี่ยนเป็นอีกคลิปดีกว่า
เหรอโอเคเปลี่ยนอีกคลิปนึง